ดู I'm so hungry and this machine is empty. ฉันหิวมากเลย แต่เจ้าเครื่องนี้มันเป็นอะไรก็ไม่รู้ ผม snack ให้เลยครับลุง ผมให้โดนัทลุงเลย อุ๊ฟแดกแม่ง Snack time ผมแถมโคลาให้ลุงด้วย แดก เฮ้ย เดี๋ยวนะ ลุง กินเข้าไปทั้งขวดเลยลุง ท้องลุงทำด้วยอะไรเนี่ย ครบด้วยยากคนนี้ กินทุกอย่าง คนนี้ด้วยเหรอ I can earn some money if I learn some skill. เหมือนต้องการเงินนะ และต้องการความสามารถเพื่อจะไปหาเงิน นั้นเราก็จัดให้เขาเลย เอาอะไรให้เขาดิ มันต้องเป็นนักดนตรี เอากีตาร์เลย สับง่าย โอ้ รวยเลย แล้วเงินผมเหรอครับ ผมอุตส่าห์ช่วยนะครับ เงินค่ากีตาร์ผมครับ ขโมยแม่ง สงสารเขาครับ คืนไปเถอะ คนนี้ด้วย Better clean up test puddle มันจะให้ทำความสะอาดอันนี้นะครับ ต้องการไม้กวาด นั้นก็เอาไปเลย broom เดี๋ยว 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 มั่นใจว่าทำความสะอาด ตีทิ้งเลยนะ ดูเหมือนจะเป็น quest หลัก Help the street performer develop his career as a rock star. Street rock star start เหมือนจะเป็นนักดนตรี He wants to be a rock star. First he needs a better instrument to help him rock. อ๋อ เหมือนต้อง <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวชุดอะไรเนี่ย แต่ละที แล้วไม่ตรงด้วยนะ ต้องการเครื่องดนตรีถึงตีหม้อ นี่ไม่มีอะไรเลยใช่ไหมนั้นเราต้องให้เขาเป็นมือกลองนะครับ ดรัม in เอ้า ไม่ได้อะนั้นเราต้องจัดกองชุดให้เขาเลย นี่ ได้ไหม เยี่ยมครับ This instrument is a awesome but by band will sound a lot better with additional อ๋อ member เหมือนจะต้องการคนเพิ่มนะครับ นั้นเราต้องจัดมือกีตาร์ให้เขาครับ กีตาร์ guitarist แต่เดี๋ยวนะ เอ้าถือกองมาตีกอง งงไหมครับท่านผู้ชม Now this is what I call a band. What we need now is argument to put on a real show. ต้องการอะไรที่ทำให้เหมือนกับเป็นคอนเสิร์ต กีตาร์ นี่ใครเนี่ย Father เอาพ่อใครมาเนี่ย นั้น ตามคอนเสิร์ตเขาต้องมีสปอตไลท์นะครับ ขาดไม่ได้ครับสิ่งนี้ ติดแม่งข้างบนเลย เอาอุตึง เอ้ย เป็นคอนเสิร์ตแล้วครับ โยกโยกมาดิ้นมาดิ้นโยตึง เอ้ย เดี๋ยวนะ แมวมองครับ แมวมอง แมวมอง นี่ มีแมวมองมาดูด้วย อะไรเนี่ย Good job. Check out Lily at the farm to unlock new level. Go to Lily. อ๋อ คนนี้คือลิลลี่ ผมเข้าใจทุกอย่างแล้ว สวัสดีลิลลี่ เอาดาวไป เราให้โลก โอ้ ให้เราของโลกทั้งใบเลยเหรอ ขอบคุณมาก เดี๋ยวนะ ทำไมลิลลี่ขาเป็นอย่างนั้น ผมก็ต้องขอจบ เพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกัน part หน้านะครับ part หน้าเราจะไป นี่กันดีกว่า เหมือนจะเป็นตึกอะไรสักอย่าง เอ๊ะ ไปไหนดิ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกทีแล้วกันนะครับ สำหรับ part นี้ สวัสดีครับ